โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอย่างเช่นเคยนะครับโดยสำหรับวันนี้นะเอ้ยไม่ ไม่ครูคิดไม่ครูคิดอะไร วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่น noob ตามคนนั้นนะครับที่เขาบอกให้ผมนั้นมาเล่นดูนะครับ โดยที่ ถ้าเล่นกากอย่าว่ากันเลยนะครับ พอดีว่าไม่ค่อยเล่นนะ ไม่ค่อยได้เล่น มันไล่ผมแล้วช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยกูใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบตาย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  เย้ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยก็คุณจะ วาย ขึ้นแล้วหนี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 จังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้หนีเอาเอาเอา เออ ตามนั้นแหละครับ สภาพ คือต้องอย่างนี้คือผมโดนไล่คนแรกเลยอ่ะโอ้โหแล้วมันไม่ใช่ตัวพวกสายโจมตีนะมันเป็นสายเอาชีวิตรอดนะเพราะฉะนั้นเป็นแบบนั้นไม่แปลกครับ สงสัยครูคิดไม่อยากให้ผมอยู่ตอน Last Man Standing อ่ะ ก็เข้าใจครับเขาได้นั่นแหละครับว่าตัว noob เนี่ยมันเป็นสายที่แบบเมื่ออยู่ last man standing แล้วเนี่ยโคตรโกงเลยโดยเฉพาะเวลาดื่มบ็อกซี่โคลาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตามไม่ทันนะตัวคนไหนใช้เจสันนี่คืออาการหนักอาการหนัก โหต่อไปจอห์นโดหืบกุมขมับเลย โดนแน่นอน แต่จังหวะนี้นะครับว่าไงทูไทม์เข้าหลังแน่นอนครับจังหวะนี้ นี่ไงจริงด้วยแต่ว่าไม่โดน เรียบร้อยโดนจับคอก็โดนเอื้อ ติดไฟเลย ต่อมานะครับน่าจะเล็งเป็นทางฝั่งของทูไทม์ที่น่าจะเป็นตัวด้านบนตรงนั้นนะ เรียกลูกน้องเรียบร้อย ไม่จิ้มอ่ะพี่ชายทูไทม์ไม่จิ้มเรียบร้อยพี่ชายทูไทม์ เอ้าเป็นไรอ่ะครูคิดเป็นไรเป็นไรครูคิด โอ้โห มาครับ Last Man Standing เราขอเบาเสียงแป๊บนึงนะครับเสียงดังมาก ก็เบาเสียง โอเคไม่มีเสียงอยู่แล้วนะเนี่ยไม่มีเสียงอยู่แล้วโอเค ตอนนี้นะครับว่าไงโอ้โห ทำไมไม่ยอมหลบท่านี้แต่ผมว่าตายท่านี้นะ ติดไฟมันติดไฟตายได้ไงครับทุกคน จังหวะนี้ว่าไงครับทูไทม์ฟินิกโอ้โห เออไม่น่ารอดไม่น่ารอดดูจากสภาพนี้เรียบร้อย ไปอยู่กับเพื่อนซะนี่ไงโดนเผาโอ๊ย ฮะ ครูคิดหมุนติ้ว นี่ขนาด milestone 3นะเนี่ย เรามัวแต่ดู skin เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู skin กัน โดย noob ที่ผมใช้นะครับ เป็น noob คอสเพย์ผมจะมีสไปเดอร์ด้วย เมื่อกี้นะครับลำตัวไม่มา มีแต่หัว หมวกกับ ผมเบคอนแล้วก็ชุดด้านในนะครับ ซึ่งเป็นชุดของผมเอง ชุดมะพร้าว <laughs> มันมีด้วยได้ไงอะไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน โดยที่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักสองสามตาดูนะครับ โดยตาต่อไปไม่ใช่ผมเป็นนะครับ เป็นจอห์นดอยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ 1x นะครับ อ้าว อ๋อ ใช่ใช่ 1x 1x อย่าคิดลึกนะ ได้ไหมอย่าคิดลึก They all your Mr. Do โย เนี่ย ชุดผมมันแปลกๆ แล้วมีแว่นด้วยอ่ะ โอ้โห แล้วมีหมวกของอันนี้ด้วยนะครับ หล่อเท่ระเบิดไม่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  คือบางคนเขาแต่งตัวแบบหล่อเท่นะครับ อันนี้แบบ โอ้โห อะไร เอ้ย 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 ไม่ นี่แกจะเลงฉันคนแรกอีกแล้วไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่อยากโดนเลงคนแรกแล้วอ่ะ โดนเลงแล้วเศร้า โดนเลงคนแรกตลอดเลยอ่ะ โอ้ จอนดอย อย่ามาไล่ฉันคนแรก เราไปทำอะไรให้นายโกรธ เราก็เป็นแค่ noob ตัวนึง เป็น noob ผู้เล่นใหม่ ฝีมือไม่ได้โหด เพราะว่าไม่เคยเล่นเลย โอ้โห พี่ซูเปอร์ไซย่านี่ก็ปั่นเร็วเกิน โอ้โห ตรงนี้ก็ปั่นเสร็จแล้ว ตรงนั้น โอ้โอ้ตรงนี้ก็มียืนอยู่ ไปไม่ได้สักทาง ตรงนู้นก็ปั่นเสร็จแล้ว หรือว่าฆาตกรจะยืนนิ่ง โอ้โห ฆาตกร สภาพเราต้องเป็นเหมือน ตัวนั้นแน่เลย ผมแนะนำนะครับ ตอน Last Man Standing อ่ะ เอ้ย Standing นะครับ ให้เรากิน Ghost Burger นะครับ เพื่อที่เวลาฆาตกรกดใช้ skill หา มันจะหาเราไม่เจอครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องข้อดีอย่างมากเลย แบบ พอเปิดมาฆาตกรทุกคนก็ต้องแบบเปิด skill ตาเอาไว้เห็นนะครับ ก็จะเห็นแค่แบบแป๊บเดียวนะครับ อีกอย่าง Ghost Burger ก็ไม่ได้มีส่งผลเสียกับความเร็วอยู่นะครับ คือเร็วตามปกติ จอนดอยมันเฝ้าแต่ตรงนั้นน่ะ แล้วผมจะไปปั่นไฟยังไงอ่ะ หรือว่ามันปั่นเสร็จแล้ววะ เออ ไม่มี quest ขึ้น แล้วเราก็มีบ็อกซี่โคล่าหลายอันด้วยไงทุกคน อย่างตึงอ่ะ ชุดโลโก้มะพร้าวก็ยังอยู่ตรงกลางอีก อย่างหล่อเท่อะ อืดซดไป โอ้ อร่อยมาก ดูดูดู อือหือยิ้มยิ้มมีความสุขนะครับ 007 M7 นะครับ แตกตั้งแต่เริ่มเพราะว่าเป็นตัวที่อยากให้มีเจอใน Last Man Standing นะครับ โหดมาก จริงเคยแพ้เพราะ 007 M7 มาแล้ว ส่วนทูไทม์โอ อันนี้ไม่ต้อง สนใจมาก ตายคนแรกเสมอครับ เวลาผมเล่นก็แตกคนแรก ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรมาก รอไป รอให้เขาไปจัดการเชลกี้กับเกส ยกเว้นแต่เขาจะพุ่งเป้ามาที่เรานะครับ โยโยกินโกดเบอร์เกอร์ก็ได้นะ โอ้โห ตั้งนาน เนี่ยมันจะมี skill undetectable เนี่ย skill เนี้ยจะทำให้ฆาตกรไม่สามารถมองเห็นเราได้นะครับ จังหวะนี้คือถ้าเขาเปิดเมตตา มองไม่เห็นเรา100%แต่ตอนนี้เห็นแล้ว ส่วนบ็อกซี่โคล่ากับสเลสสกินนี่ก็ต้องใช้แบบระมัดระวังนะครับ มัน sigma boy ครับ อีกอย่างเราว่าเราจะหลบตรงนี้นะครับ เพราะเราสามารถมีลืมไป ไปไกลๆตรงนี้เลย จอห์นโดดักทางได้เสมอ ทุกทางนั่นแหละครับ เอาจริงอะจอห์นโดมันไม่ถนัดอยู่ที่เรียบนะ เอาจริงอะเท่าที่ผมไปดู เย้แต่เหมือนเราจะชนะแล้วนะครับสักพักเชลกี้ตาย หวัดดีเชลกี้ ไม่ใช่ดิหวัดดีแฟนเชลกี้ โอ้ฟันโดนด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้โหบล็อกโง่มาก โอ้ เอาไง จังหวะนี้นะครับ ผมว่า GG ชนะแล้วล่ะ อย่างตึงอ่ะครับ อย่างตึงอ่ะครับ กินโกดเบอร์เกอร์ไปหน่อย ให้ร่างมันจางอ่ะ ให้ร่างมันจางอ่ะครับ เป็นไง ร่างจางครับ แล้วใครมันมากางอาณาเขตอยู่ตรงนั้นน่ะ ทุกคนช่วยบอกผมที ใครอ่ะ อย่าให้รู้นะ เฮ้ย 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 1x 1x นี่ตัวอันตราย แต่ถ้าเจอกับ noob ก็ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย 1x นี่เหมือนจะแพ้ทางพวกแบบตัวอย่างแชนนะ แต่แชนบางครั้งก็ยิงระเบิดใส่หน้าตัวเองก็สวย บอกเลยว่า noob เป็นตัวที่ดีนะครับ ถ้าเอาจริงอ่ะผมให้อยู่ที่ประมาณ A บวกอ่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่อยู่ Last Man Standing ที่ดีเกือบที่สุด ถ้าไม่นับ007 M7 นะ ก็จะดีที่สุด แล้วใครมันมาเต้นแบบท่าลินอ่ะ โอ้โห เอาจริงเหรอ แล้วก็มีไก่ปุ๊กปุ๊ก คนเดิมอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เอาอะไรกับคนเดิมมากอ่ะ เราแพ้ทางคนนี้อ่ะ คนนี้มันโหดเกินไป โหดเกินต้าน เราตอนนี้นะครับเรานั้นก็ไม่มีอะไรมากปั่นไฟไปเรื่อยๆ แต่ผมไม่สามารถรับรู้เสียงได้ มันพุ่งมาแล้ว มันพุ่งมาแล้ว เยี่ยมมากเชลกี้ตบมันอย่างนั้นแหละ โอ้โหเรียบร้อยครับทูไทม์ แตก ทูไทม์ไปหวันแล้วนะครับทูไทม์เตรียมไปหวันเลย เตรียมแบบ เข้าพิธี มาแล้วจ้า พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งเอาทูไทม์เลย อย่ามาพุ่งเอาเราเลื่อน เราไม่ไหวจริงๆนะ ครูคิดตบทูไทม์แล้วนะครับ คือผมมีที่แนะนำสำหรับเวลาเราเจอฆาตกรทุกตัวนะครับ ยกเว้นจอห์นโดกับตัวอย่างเจ้า 1x นะครับผมไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเป็น slasher หรือว่าครูคิดก็พอได้อยู่นะ แต่ครูคิดก็อาจจะยากกว่า slasher นะ ตรงนี้เลยช่วงเนี้ย คือคุณอะต้องวิ่งอย่าตกตรงนี้ เพราะมันติด slowness 2ซึ่งฆาตกรก็จะติดด้วยเหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยเมื่อ โอ้ย มันเหลือเชกี้กับ07N7แล้วก็ noob ซึ่ง noob ก็เป็นไอ้มะพร้าวว้าว ว้าวโอ้ย เราเห็น ผมว่าผมไม่โดนฆ่าหรอก มันอยากฟังเพลง ไอเนี่ย มันอยากฟังเพลง ผมเชื่ออย่างนั้น ไอเนี่ยมันต้องการฟังเพลง เชื่อผมไหม มันรออยู่ มันรออยู่ โอเค ไปเหรอ ไปเหรอ ปั่นนะ ปั่นนะ ไปก็ปั่นสิครับรออะไรอ่ะ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ หืม อร่อยมาก จังหวะนี้ว่าไงครับ ผมปั่นแล้วนะ ปั่น จังหวะ แบบปั่นตังนะครับ เพราะตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ในการซื้อตัวละครตัวนึงนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนได้เห็นนั่นแหละครับ โอ้ยเนาะมันก็ตายกันเยอะชื่อเหลือเกิน เชลกี้ไปอีกตัวเอ๊ะอูเงอูเงอูเงอยู่ดีๆก็มาเลงฉัน อยู่ดีๆก็มาเลงฉัน เป็นไรมากไหมครูคิด เป็นไร พ่อไม่สั่งสอนเหรอครูคิด กูกูกากะ ดื่มโค้กปุ๊บ ไปเลยไปเลยจังหวะนี้ว่าไงว่าไงอือหือมาเลยครับ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว จึ๊บโอ้โหหลบได้หลบได้จึ๊บหลบได้หลบได้จึ๊บไอ้อ่ะอ่ะอ่ะเออเออ ตายท่าเดิมเลยโอ้หมุนติ้วเออ ผมบอกแล้วว่าผมไม่ถนัด noob นะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับ ใครมีตัวละครไหนอยากมาให้เล่นก็บอกได้นะครับ อย่างเช่นอีเลียส อีเลีย อีอะไรช่างเหอะอีเลียสมั้ง บิลเดอร์แมนหรือแท็บหรืออะไรก็ช่างนะครับ ผมมีหมดนะ ก็ อันนี้ได้นะครับ ผมก็มาทำตามให้แล้วนะครับ ในการเล่น noob นะครับ โดยทุกคนก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้ผมเล่นตัวไหน แต่ถ้าบอกเลยว่าผมไม่ถนัดตัวไหนนะครับ 007N7 กับเกตครับ แล้วก็ noob ด้วย นี่คือ3ตัวที่ผมไม่ถนัด ตัวอื่นเล่นได้ แชนนี่ตอนนี้ก็ถนัดแล้วภูทามนี่ถนัดอยู่แล้ว เกตเอ้ยเชลกี้ฟันพลาดไปเยอะหน่อย แต่ก็ได้อยู่ พอได้จุกได้อยู่ ส่วนตัวอื่นก็ตามนั้นแหละครับ วิ่งหนีแล้วก็โดนกระทืบตาย น่าเศร้า ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปของ Phoom พาเพลินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะทุกคน